เคาะเคาะแล้วก็เอาแต่ต้นสตรอเบอรี่ไปเนาะ เนี่ยค่ะ แน่นแล้วก็โอเคมากๆแล้ว รากของเขาเห็นไหม สวัสดีนะคะ ปลูกเองปรุงเอง aquaponics กับแม่วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนาะปลูกสตรอเบอรี่จากการขยายหน่อ ก่อนหน้านู้นแม่เคยทำคลิปปลูกสตรอเบอรี่จากไหลไปแล้ว ปลูกสตรอเบอรี่จากเมล็ดไปแล้ว ในคลิปนี้ก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วก็แม่ก็คือภูมิใจนำเสนอสตรอเบอรี่ป่าเนาะเพราะว่าบางท่านอาจจะหายากแล้วเนาะแล้วก็แม่พยายามขยายพันธุ์เขาฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ TikTok แม่อินเตอร์ไว้ ถ้าพร้อมแล้วขอมานำเสนอหน่อไม้ที่แม่สั่งซื้อออนไลน์อ่ะลมลมลมเพื่อนได้ดูบรรยากาศที่แม่ลงหน่อไม้ว่าแม่ลงตรงไหนเนาะแล้วก็อ่ะดูบรรยากาศก่อนเอ่อด้านหลังก็คือจะเป็นรั้วแล้วเนาะแล้วก็หน่อไม้ที่แม่ซื้อวันนี้จะเป็นหน่อไม้พันลามเนาะเป็นหน่อไม้เอามาจากจีนแล้วก็ทนหนาวได้ถึงติดลบยี่สิบหกองศาแม่ก็เลยซื้อมาเนาะแล้วก็แม่ก็คือลงหัวมุม ที่ฟาร์มตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยถ่ายให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ อีกสองต้นกำลังมาแล้วก็สะเดาฝรั่งถ้าไม่ทำคลิปภายในวันสองวันเนี้ย จะต้องรออีกทีปีหน้าเลยเพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นต้นที่เขาช้ากว่าชาวบ้านแล้วต้นอื่นคือแบบเอ่อสีเขียวหมดแล้วอันเนี้ยยังมียอดอ่อนอยู่นะแล้วก็รอดูพรุ่งนี้พี่ไมเคิลจะไปเบอร์มิงแฮมเผื่อแม่ได้ถ่ายเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยก็คือให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนเพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวจะทำเป็นกระบะของเอ่อปุ๋ยหมักใช้เองนะแล้วก็คุณลุงต้นไม้ต้นใหญ่ก็จะอยู่ในที่ของแม่ด้วยเนาะปุ๋ยหมักสองกองด้านหลังเดี๋ยวแม่ย้ายเขามาตรงนี้จะได้เอาเป็นที่เดียวกันสำหรับทำปุ๋ยหมักแล้วก็ ด้านนอกเนาะพื้นที่ด้านนอกทำฟาร์มอะเป็นหน้าที่ของแม่หมดเลยเพราะว่า พี่ไมเคิลเขาก็จะทำงานประจำของเขาอะไรอย่างนี้เนาะอ่ามาดูต้นหน่อไม้ที่แบบภูมิใจนำเสนอแล้วก็อีกสองต้นกำลังจะตามมาต้นหน่อไม้มาจากจีนแล้วก็อันนี้พี่ปิยาบอกว่าต้นเขาจะเล็กนิดนึงเนาะเนี้ยค่ะ แทงหน่อมาแล้วแล้วก็แม่ก็คือน่าจะใช้เวลาหลายปีอะแม่ก็เลยอ่ะปีนี้ก็เลยสั่งซื้อมาเอ่อสามเนาะสามแบบพันธุ์จีนที่เขาทนหนาวจัดได้แล้วก็พันธุ์ไทยก็คือเขาจะไม่ทนหนาวอันนั้นเดี๋ยวแม่เอ่อทำกระบะปลูกแล้วก็ต้องประคบประงมนิดนึงอ่ะดูหน่อไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอ่อไปปลูกสตรอเบอรี่กันเลยค่ะ เดินผ่านพลัมคือโตไวมากนะขอบอก ดูลูกเขา เนาะแต่ว่าเหมือนอ่าลูกแถวบ้านเก่าอันนั้นเหมือนจะดกกว่าเนาะแต่ว่าก็ แล้วแต่ปีอ่ะบางปีก็ดกบางปีก็ไม่ดกแต่ว่าเนี่ยคือโตเร็วมากนะสามารถเอาไปดองได้ จิ้มพริกเกลือก็ยังได้ <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปกันค่ะ ดูดอกหญ้าสีเหลืองเต็มไปหมดเลย แล้วก็หญ้าขึ้นสูงไวมาก แม่ไม่มีเวลามาขุดหรือทำอะไรตรงนี้นะ เพราะว่าทำด้านหลังอยู่นั่นเอง พี่ไมเคิลเขาก็มีงานประจำของเขาอะเนาะ แล้วก็เขาได้ช่วยหยิบหยิบจับจับช่วงแค่วันหยุดแค่นั้น นะ แล้วก็อย่างเมื่อวานเขาก็ไปทำงานทั้งวันเลย โอ้ดูดอกไม้ สตรอเบอรี่ป่าเนี่ยค่ะ ดอกเขาจะเล็กๆ น่ารักมากนะ แล้วก็อย่างอันเนี้ยจะเป็นสตรอเบอรี่ป่าสีแดงเนาะ เพราะว่าสตรอเบอรี่ป่าสีขาวที่แม่ปลูกด้วยเมล็ดอะ อันนั้นอะไม่อยากเก็บไว้ เพราะว่าเขาเอ่อไม่ค่อยอร่อย แล้วก็ดูไม่ค่อยออกว่าสุกแล้วหรือยังอะเนาะ ลองย้อนไปดูคลิปนั้นได้ คลิปนั้นแม่ก็คือจะพาปลูกตั้งแต่เมล็ดเลย เห็นไหมเนี่ยค่ะ ดอกเสร็จเขาก็เริ่มติดลูกแล้ว แต่ว่าสตรอเบอรี่ป่าลูกเขาจะเล็กๆแค่นั้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นปลูกกันเลย เห็นไหม เขามาเป็นกอแบบเนี้ย เห็นไหม เราก็จะมาแยกกอเขาแค่นั้น เพราะว่าอันนี้จะเป็นคำถามจากทางบ้านที่สอบถามกันเข้ามาเนาะว่าปลูกยังไง แล้วก็วัสดุปลูกก็คือแม่ก็จะเก็บไว้ใช้ต่อได้อีกค่ะ เคาะเคาะแล้วก็เอาแต่ต้นสตรอเบอรี่ไปเนาะ อย่างรากเราจะไม่เอาทั้งหมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาก็คือจะไปเดินในระบบได้ดีนั่นเองเนาะ แล้วก็พวกใบ สีเหลืองอะไรเงี้ย พยายามเด็ดออกให้หมด นี่ก็จะอันนี้อันนี้มาเป็นสองต้นตั้งแต่แรกเนาะ อุ๊ย อุ๊ย ดึงอีกต้นหนึ่งให้ดูนี่ค่ะ แล้วก็เคาะเอา เคาะเอาขุยมะพร้าวกับอันนี้ออกให้หมด ใบไหนไม่สวย เล็มออกให้หมดเนาะ แล้วก็พยายามช่วยเช็คแมลงว่ามีแมลงติดไปด้วยไหมเนาะ แมลงจะได้ไม่ไประบาดในระบบนั่นเอง ดูแมลงด้านหลัง ด้านล่าง ด้านล่าง เออ ด้านล่างใบ ดูให้ละเอียดไปเลย อันนี้ติดปมลูกแล้วนะ อ่า เคาะออกให้หมด แล้วก็สังเกตเนาะว่าอันเนี้ยคือเขาต้นเดียวนะ ทีเนี้ยเขาต้นเดียวเสร็จสังเกตว่าเนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มแตกแขนงแตกหน่อออกมา เวลาเราแตกเขาเนาะ พยายามให้มีรากปนมานิดหนึ่งอะไรเงี้ย เออ มาดูขแมแต่งนะ คือขแมพยายามจะเอารากเขามาด้วยเนาะ อ่า นี่ค่ะ บางต้นไม่ได้ขยายยากแบบนี้นะ บางต้นก็คือแค่แตกออกมาก็คือได้เลย อันนี้โอเคเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้ารากเขาเยอะก็คือเราก็ช่วยเล็มรากเขาออก อันนี้ค่อนข้างโอเคเลย ตัดรากออกเลย ยังยาวได้อีก <laughs> รากยังยาวได้อีก อ่า เห็นไหมทิ้งเยอะมาก อ่า แม่ก็คือจะเหลือรากไว้ประมาณนี้เนาะ ยังไงเขาก็รอดเนี่ยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปเอ่อล้างรากให้สะอาดแล้วก็ปลูกลงในระบบปลูกผักเลี้ยงปลาด้านในไปกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นปลูกกันเลยค่ะ วัสดุปลูกในระบบ aquaponics เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวคูปแช่น้ำก่อนใช้ สามถึงสี่ ชั่วโมงนั่นเอง แล้วก็แม่มีใช้เป็นตะกร้าตาข่ายแบบนี้ค่ะ เราจะพยายามอ่ะล้างรากให้สะอาดก่อน แล้วก็ถ้ารากยาวมากเยอะมากพยายามช่วยแต่งรากอันเนี้ยแม่โอเคละเนาะอ่ะเดี๋ยวทำสองต้นให้เพื่อนดู อันนี้อย่างรากมาเยอะเกินแบบนี้ช่วยแต่งเขานิดหนึ่งค่ะ เห็นไหมยาวเกิน <laughs> ยาวเกิน ตัดไปค่ะ เดี๋ยวรากเขาจะมาใหม่นะ อ่า ใบไม่สวยเลาะออกเลย อุ้ย เสร็จแล้วเนาะ เห็นไหมติดลูกติดอะไรแล้วนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นปลูกกันเลยค่ะ ด้วยความรวดเร็วแล้วก็ง่ายมากเนาะ นี่เลยตัวคูปเราก็จะมาผ่าเขา ผ่าครึ่งเนาะ แม่ไม่ผ่าขาดนะ แล้วก็เสียบเขาเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ง่ายเนาะ อ่า แล้วก็งับเข้าไป งับชรึบแบบนี้ ตะกร้า เดี๋ยวแม่จะมาช่วยเขาแต่งรากเนาะ จัดเรียงราก ดึงรากออกมาด้านล่าง อ่า แค่นี้เอง มันหมุนได้นะ อ่า หมุน เนี่ยค่ะ แน่น แล้วก็โอเคมากๆเลย กระบะปลูกตรงนี้ด้านล่างมีเป็นน้ำเนาะ แล้วก็แม่ก็คือหย่อนเขาลงไปแค่นั้นค่ะ อ่ะ ช่วยจัดเขานิดนึง แล้วก็ไหลพยายามดึง เอ่อ เขามาด้านนอกเนาะ ต้นสุดท้ายค่ะ มาดูสตรอเบอรี่ป่าที่แม่ย้ายมาปลูกในน้ำได้ประมาณสามอาทิตย์ได้เนาะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ เริ่มสุกแล้ว คือในกรีนเฮาส์เขาก็จะสุกไวกว่าด้านนอกนะ แล้วก็อันเนี้ยจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ ปกติลูกเขาจะโตได้กว่านี้อีกนิดหนึ่ง อ่ะ มาดูกัน แม่จะดึงออกจากน้ำ รากของเขาเห็นไหม รากก็จะเดินได้ดีอีกนะคะ แล้วก็ไหล ก็คือเริ่มมา แล้วก็แม่พยายามให้ไหลเขามาด้านนอกแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตัดแต่งไหลด้วย อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ป่าด้วยเช่นกันเนาะแม่ล่ะ ขยายพันธุ์ได้เยอะอยู่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ดอกสีชมพูที่พยายามขยายพันธุ์อีกนั่นเองเนาะ นี่ค่ะ ก็ทั้งแถบก็คือได้เยอะอยู่พยายามรื้อระบบให้กลับมาสู่สภาพปกติไวๆเนาะ สตรอเบอรี่หมดเลยค่ะ วันนี้แม่ก็คือมาตอบคำถามเป็นคลิปให้กับทางบ้านที่สอบถามกันเข้ามาเรื่องการแยกหน่อสตรอเบอรี่เนาะ ถ้าไม่ได้ปลูกเหมือนเอ่อแม่ในน้ำก็สามารถปลูกลงดินเนาะ ก็คือใช้ดินบ้านผสมกับปุ๋ยคอกเนาะในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยเนาะ แล้วก็พยายามบำรุงเขาจะไม่ชอบอากาศร้อนจัดมากๆเนาะ เอาเป็นว่าถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ TikTok แขมรอินเตอร์ไว้พบกันใหม่กับแม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ